สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับชินยนต์อะไหล่เช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้จะมารีวิวเกียร์สายนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเกียร์สายเก่าเชียงกงแท้ญี่ปุ่นสภาพสวยนะครับ ความยาวของสายก็อยู่ที่หนึ่งเมตรสิบถึงหนึ่งเมตรยี่สิบนะฮะ ก็สามารถแปลงใส่เป็นรถอเนกประสงค์อะไรก็ได้นะครับผมจะใส่รถอีแตนรถไถรถดัมเปอร์รถกระบะรถสี่ล้อกลางนะฮะ หรือว่าจะใส่ไปทำเกียร์โยงเกียร์ทดอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ท่านจะดีไซน์นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสายเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ สภาพสวยเดิมๆกิ๊บๆคัดมาทุกอันนะครับ ใช้งานได้นะครับ รับประกันคุณภาพนะฮะ ตอนนี้เท่าที่เห็นนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับผมของจริงก็ยังมีให้เลือกอีกเยอะอีกมากมายนะครับ หากท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง สอง นะครับ หรือว่าจะแชทมาพูดมาคุยกันในเพจ Facebook ของผมก็ได้ครับ ชื่อเพจ Facebook ก็ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะ หรือว่าท่านใดไม่สะดวกก็ add ไลน์มาก็ได้ครับ add ไลน์จากเพื่อนเพื่อนจากเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อนเพื่อนจากเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง สอง หรือว่าจะเข้ามาดูมาชมตัวจริงกันที่ร้านก็ได้ครับ ร้านของผมอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะฮะ ก็ขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชมขอบคุณมากครับสวัสดี